ดอกกระมังวัน
เจริญพร คุณโยมทุกท่านเนาะวันนี้ พอดีมาทำธุระเนาะ ก็เลยแวะมาหาเณรหน่อยพรุ่งนี้วันพระ มาหาเณรเติ้ล ก็ออกมา กับน้องหนึ่ง มาหาเณรเติ้ลเณรเติ้ลบอกว่าอยากได้อังสะสัก2 ตัว ก็เลยเอามาถวายเอาไตรจีวรมาด้วย ดอกไม้เจ้าเงาะชอบ เจริญพร ดอกชบา
เอ๊ะกัน ที่มันทำรัง
เนาะ อันนี้ต้นน้ำ30อันนี้ไก่ กับไข่อะไรเกิดก่อนกันปริศนาธรรม
ไก่ ที่เกิดก้นไก่ไง
ไก่กับไข่เกิดพร้อมกันเจริญพร
หนาวเลยเนาะ
ปริศนาธรรมยามบ่าย
หมาทำหนามันเหมือนมันติดกันเลย
ปริศนาธรรม อันนี้เป็น
หมาทำหนาปานติดกัน
ชาปนสถานคุณโยม
ปานติดกันมาบุกเลย
วัดบ้านน้องแดงชื่อบ้านน้องแดงวัดอะไร ผมเรียกวัดบ้านน้องแดงนี่ วัดบ้านหนองแดง จันทันวาไม่มาเว้ยเนาะ เดี๋ยวให้เณรเก็บมะม่วงไปฝากโยม ที่คอมเมนต์ ทุกท่าน เณรเก็บมะม่วงบ่เปรี้ยวเด้อคุณโยมเก็บมะม่วงม่วงจิหวาน ม่วงเณรเก็บนอนหนึ่งหนึ่ง ฝนตกแล้วตอนนี้บรรยากาศฝนตกคุณโยมอันนี้ก็เป็นบริเวณวัดอนุหลวงพ่อหลวงตา
ถ้าอยากได้ดอก ใช่กินหมกม่วงหวานกะ
หลวงตาท่านก็นั่งอยู่ศาลานู่นแหละ เจริญพร วันนี้ฝนตกเลยมาพักอยู่ที่ ศาลา ประทายก็ตกเขตประทาย แต่ไม่แรง วันนี้ให้ดูเณรพรุ่งนี้วันพระคุณโยม
ไปดูหนัง
ถ่ายMV ปริศนาธรรมวันนี้มาหาเณรเติ้ลเด้อคุณโยม จบป.6 แล้วบวชเรียน เดี๋ยวจะส่งเรียนเอง เดี๋ยวขากลับเก็บม่วงมีม่วงอะไรไหม เดี๋ยวเดินไปเอาอังสะในรถในนั่นมีอยู่ในยามอ่ะ มียามสองอัน ท้ายรถอ่ะไหนโชเฟอร์ไปไหนโชเฟอร์ เดี๋ยวไม่รู้เนี่ย อ๋อ นี่เป็นบริเวณวัดเด้อคุณโยม ก็เป็นลูกหลานนี่แหละ เคย ไปอยู่บ้านบงเนาะบวชภาคฤดูร้อนอ่ะ ทีนี้มาติดโควิดเขาก็เลยไม่ได้บวชพอจบป .6 จบป .6 แล้วเนี่ย จบป .6 แล้วก็ บวช อยู่กับพระธรรมวินัยดีแล้วบวช ท่องสัพพีท่องพาหุง เจริญพร เดี๋ยวให้นายน้อยเก็บมะม่วงไปฝาก เจริญพร วันนี้วันเนนพรุ่งนี้วันพระปริศนาธรรมยามบ่ายเด้อคุณโยม วันนี้ก็มาทำธุระโดยแวะมาหานินเติ้ล เสียงบอกว่าอยากได้อังสะ เคยไปดูอยู่ชุมพวงเหรอเด้อนินเติ้ล ไปดูอยู่ชุมพวงอ่ะเนี่ย มีไหม
มันมีแบบนี้
เขาบอกว่า มีแต่กระหลดเนี่ย หยุดแล้วฝนระรึมที่ korat เด้อคุณโยม
ตกแป๊บเดียว ตกแป๊บเดียว
ฝนระรึมที่ korat เมื่อเช้านี้ก็มีงานอยู่ที่ วัดนั่นแหละ งานเก็บกระดูก เข้าธาตุผู้ที่วายชนไปแล้วแหละทำบุญ เจริญพร ฝนตกวันนี้อ๋อออกมาจากประไทยอ่ะ
มันจะตกหรือไม่ตกกันแน่เนี่ย
ก็ตกนิดหน่อยอันนี้เป็นบริเวณวัดนั่นแหละคุณโยม ก็มีญาติโยมก็จะทำสวน อ้อยสวนมันปลูกผักสวนครัวนี่แหละ ฝนก็มืดมาแล้วแหละนู่น อันนี้เป็นบริเวณวัดเจริญพร หนองแดงซิตี้ไทยแลนด์
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย